I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปนี้สักแป๊บ ผมมีเพจขาย ไอ ดี เกม RoV มาแนะนำ ราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท มี ไอ ดี ให้เลือกชมมากกว่า สองร้อย ไอ ดี ไอ ดี skin rare rank สูง rune ครบ หน้าเพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ เครดิตดี รีวิวเยอะ ทุก ไอ ดี มีประกันหลังการขาย และเพจยังรับซื้อ ไอ ดี เกม RoV อีกด้วย มีแบบไหนเสนอมาได้ที่เพจ ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ ผมจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ ผมแนะนำร้านนี้เลยครับ มารุช็อปเติมถูกเติมไวเครดิตแน่นปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund ส่วนโปรโมชั่นในการเติมมีดังนี้ เติมผ่าน Open ไอ ดี ลดไปถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือจะเติมผ่านเมลพาสก็ลดสูงสุดไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่คีร่านะครับผม คีร่าเนี่ยใน patch เนี้ยผมว่าเก่งขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับ เพราะมันมีหินกว้างเยอะนะครับ พวกหินต่างๆเนี่ยเยอะให้คีร่าได้จุกนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่ามันจะ work อย่างที่ผมได้คิดไว้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าคือใน patch เนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ครับ พวกหินพวกอะไรเงี้ยค่อนข้างใหญ่ครับผม แล้วพวกป่าที่มันข้ามคือเก่งๆนะผมคิดว่ามันน่าจะเก่งนะครับใน patch นี้แล้ว patch นี้เนี่ยผมว่าพวกป่าเกม gank เนี่ยจะมีอิทธิพลกับกับ patch นี้เยอะพอสมควรเลยนะครับ พวกป่าที่มีความสามารถในการ gank แล้วก็ดักฆ่าได้เนี่ยคือผมว่า patch เนี้ยน่าจะเก่งหลายตัวครับ อย่างเช่นด้วงอย่างเงี้ยผมว่าด้วงก็น่าจะเก่งนะ เพราะว่ามีพุ่มให้ดักเยอะครับผมแล้วด้วงก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ข้ามขื่อได้ง่ายเลยครับผมคล่องตัวนะครับเดี๋ยวผมจะลองหยิบหลายๆตัวมาเล่นครับแล้วถ้าตัวไหนมัน work เนี่ยผมจะเอามาทำคลิปนะครับผมแต่ว่าในเกมนี้ฝั่งนู้นเนี่ยก็เล่นด้วงเหมือนกันนะแต่ด้วงอ่ะมันก็เล่นได้ตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วนะครับตัวมันไม่ได้ห่วยนะครับตัวมันเล่นได้นะแต่ว่าคนแค่เล่นน้อยเฉยๆนะครับโอเคเดี๋ยวเราจะรีบฟาร์มแล้วผมจะไม่ tag นะครับผมคือ patch เนี่ยผมคิดว่าเราไม่ tag กลางก็ได้เพราะว่า tag กลางเนี่ยมันจะเสียเวลาครับถ้าเกิดเราไม่ tag เนี่ยเห็นไหมเราจะจบที่หนึ่งนาทียี่สิบวิเนี่ยเราสามารถ gank ได้เลยเนี่ยแล้วทุกคนเห็น offlane ไหม offlane gank ง่ายมากๆเลยนะมันจะมีพุ่มยื่นออกไปแทบจะถึงเลนเลย offlane gank ง่ายครับผมเหยียบโดนครับผมตรงนี้เรียบร้อยครับ first blood เห็นไหมเนี่ยถ้าเกิดเราเฮ้ยดวงได้นะแต่ไม่น่าจะได้แล้วทุกคน เพราะว่าทีมเราตายไปแล้วนะครับคือเนี่ยผมรีบฟาร์มแล้วผมรีบจบผมก็รีบออกมาเล่นนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปนะ patch นี้ผมว่าถ้าเกิดแบบ gank ไวๆเลยอ่ะผมว่ามันน่าจะ work กว่ามา tag กลางนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งลงไปเติมล่างหน่อยนะครับผมและนาวิว ยิงกระสุนมาตรงนี้โอ้โหอย่างแม่นฮะ เต็มหัวเลย เราเอา dark ก็ได้เลยครับผมไม่จำเป็นต้องไปเอามังกรเสมอไปนะครับ และอย่างหนึ่งนะครับผมพวกป่าที่มันข้ามขื่อง่ายๆนะครับผม มันจะ เวท buff ง่ายด้วยนะครับทุกคนเห็นไหมบูอ่ะมันมองเห็นได้ง่ายเลยว่ามันมีหรือมันไม่มีนะครับผมเพราะมันอยู่ใกล้แม่น้ำเลยนะครับ โอเคเราได้นะครับผมแต่ไม่เป็นไรเดนิเอลได้ไปครับแต่ไม่เป็นไรนะครับผมเราแค่เวท อ่าบูเขามาได้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ เราวิ่งมายึดบูแล้วก่อนนะครับผมก่อนที่จะโดนเวทนะครับ เน็ตผม cooldown อีกห้าวินะครับผมพยายามลากบูเข้ามาในพุ่มนะเพราะว่า ให้คิดไว้เสมอว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาอาจจะมองบูเราอยู่ก็ได้อาจจะรอแย่งอยู่ก็ได้นะครับผม เพราะมันมีพุ่มตรงหน้าบูอะที่มันแบบ มันแย่งบูเราได้ง่ายๆเลยนะครับเนี่ยแล้วขื่อเนี่ยโคตรกว้างนะครับผมคือถ้าพวกตัวกระโดดสั้นๆที่กระโดดไม่ข้ามนะ ยังไงเนี่ยเทนนายมาทำอะไรตรงนี้ แล้วจับได้ครับตรงนี้ ผมค่อยๆไค้ไปครับแล้ววิ่งไต่กำแพงครับผม รอ skill ครับสองวิครับ skill มาอันแน่แล้วจะหนีไปไหน ผมก็ตามไงทุกคน เป็นต่อได้ไหม ไม่น่าจะได้แล้วนะครับผม ulti ก็ไม่มีนะครับ คือเห็นไหมคีร่าผมว่าเก่งขึ้นเยอะเลยนะใน patch นี้จาก patch ที่แล้วเนี่ยตัวมันเก่งอยู่แล้วนะครับผมว่า patch นี้นี่คือเก่งไปใหญ่นะครับผมเนี่ยคือเนี้ย ไอ้พวกตัวกระโดดสั้นๆเนี่ยข้ามไม่ได้นะ <laughs> คีร่ากระโดดข้ามได้สบายเลยนะครับผม พวกหินพวกอะไรเนี่ยคือกว้างขึ้นเยอะนะครับ เหมือนไอริสจะเดินมานะครับ รอ skill ครับผม ปึ๊บ skill สองอะไรจะมาครับตรงนี้ ยิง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 แล้ววิ่งออกเลยครับผม เราแปะ skill หนึ่งได้แล้วเนี่ยเราแค่จ่าย damage แล้วก็วิ่งออกเลยนะครับแล้วก็เวทป่าเหมือนเดิมนะครับผมเวทได้เวทนะครับ อ่าถ่ายติดด้วย <laughs> โอเคสวยหลบครับหลบ stun แล้วก็สวนตีตีเอาผีชนนะครับผมเรียบร้อยเก็บ kill เราเดินขึ้นบนต่อเลยนะครับ ด้วงล่าสุดอยู่บนนะทุกคน มีคนมาเดฟกลางไหม ด้วงมานะครับ โอเครอเคลียร์ทีหลังก็ได้เพราะว่าเขาสองคนเนาะไม่จำเป็นต้องรีบเคลียร์ครับตรงนี้ เอ๊ะ เขาอาจจะลงล่างกันนะผมก็ติ๊กบอกเพื่อนไป มาอยู่ข้างบนว้าวแต่เหมือนว่าเพื่อนจะจัดการกันเรียบร้อยแล้วนะครับ รับกลางให้เพื่อนแล้วกันเวฟนี้เพราะว่าเดี๋ยวด้วงเอ้ย เฮ้ยผมก็นึกว่าจะเหยียบผม สวนไปสวนไปมาเด้มาเด้ skill สองมา เรียบร้อยครับหูยเกือบเหมือนกันนะ โดนี่ประมาท damage ไม่ได้เลยครับผมเป็นตัวหนึ่งที่ damage แรงมากนะครับ เราจะไม่กลับแล้วกันเนาะเพราะว่าคีร่ามันมีเวทแวมไพร์ครับมันสามารถฟื้นเลือดได้นะครับผม เดี๋ยวเราน่าจะเอา dark ก็ได้นะ ได้ dark มาช่วยดัน creep ก็จะดีนะครับผมแต่ว่าเหมือนด้วงก็อยู่แถวๆ blue นะ ว่า blue เขาขึ้นพอดีนะครับ เราไปส่องส่องดูหน่อยเอ้ยเอ้ย ชึบหนีครับเข้าพุ่ม ไม่ใช่เข้าพุ่มสิเข้าหิน ดูหินดิ <laughs> หินโคตรกว้างใครจะมาตีถึงวะทุกคนถ้าไม่ใช่ตัวตีไกลอะ แพทนี้โคตรเอื้อกับคีร่าเลย มาไม่ทันทุกคนไม่เป็นไร ผมตีเลยแล้วกัน รีบครับตรงนี้ เอา object ก็ง่ายมากครับด้วยความที่มันเป็นคีร่านะคีร่า damage มันแรงนะครับผม คีร่าแบบนี้นี่จากตัวเก่งนี่กลายเป็นตัวโกงเลยปะเนี่ย <laughs> รู้สึกว่าแบบ มันคุม map ง่ายนะ วิ่งบนลงล่างวิ่งล่างขึ้นบนดูดิเจออีกละ เรียบร้อยหนึ่ง kill รอครับรอคนเดินเข้ามาอย่างนี้ก็โดน ไปอีกหนึ่ง kill เหยียบตายเหยียบตายครับผม อืมโอเคมันโดนแท้งถ้าเกิดไม่ใช่แท้งนะผมบอกเลยว่า โดนเหยียบ combo แน่นอน ตามต่อครับ ร้อนตีมาแล้วก็ไปเล่นทีหนึ่งนะครับผม map ง่ายมากกันนะคีร่า patch นี้ มันวิ่งทะลุแบบแป๊บเดียวอะ มาแล้วครับ จับได้ไหมจับได้ไหมฮะตรงนี้ รอลุ้นกันหน่อยแล้วปุ๊บเรียบร้อยถ้าจับได้อย่างนี้ก็คือกลับบ้านเก่าฮะสวย เห็นขึ้นมาครับ อย่าไป skill ด้วงมาครับตรงนี้กดแข็งหลบ ถอยยาวๆครับ skill cooldown จะมาแล้วฮึบชึบนี่หลบ ulti กำลังจะมาครับผมสวนได้นะถ้าเกิด เลื่อนมาอย่างนี้ น่าสนใจนะ น่าสนใจนะคิกซี่เรียบร้อยอุ๊ยสวนไปเลย ทำไมล่ะครับ เงินนำก็ เงินนำก็เก่งเป็นพิเศษนะครับผม <laughs> ทำอะไรก็ดูดีครับเงินนำ ราคาได้ก็น่าจะได้ป้อมนะครับผม แต่ผมขอเอา เอาบูก่อน ไม่เป็นไร เรามีบูอยู่แล้วเดี๋ยวเรากลับไปเอาบูที่บ้านกันได้นะครับผม อืมเทนยังไงฮะ จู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  วิ่งออกครับผมตอนเลือดตอนเลือด ห้องตัวจัดคีร่า เรา ที่เพื่อนตี dark ได้ไหมถ้าเกิดเพื่อนตี dark ผมจะแบบโซโล่มังกรแหละ แต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่ตีผมก็ แปล dark แล้วกัน เรามาแล้วเพื่อน หวัดดีพี่ด้วง อุ้ยเหยียบโดนโอเคนึกว่าเหยียบไม่โดนแต่ว่าโจ๊กอยู่ครับถอยออกถอยออกมาก่อนเลย อ่าเหยียบอย่างนี้ก็สวยเลยตันให้แบบนี้ก็ อุ้ยแต่ว่า passive เขาเด้งครับ ปึ๊บ ตายครับ เหยียบตัวบางๆนี่คือตายทุกตัวนะ <laughs> ที่ไม่ใช่แท้งแท้งก็ต้องนวดนานหน่อย เนี่ยถ้าเกิดใครกำลังหาป่าที่ แบกโหดๆเนี่ยผมว่าคีร่าก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ที่แบบน่าฝึกมากๆนะครับ มันเอา object ไวครับผมแล้วก็มัน gank โหดครับมันคุม map ง่ายนะครับผมไอ้พวกป่า patch เนี่ยที่แบบมัน gank โหดๆดักโหดๆคุม map โหดๆเนี่ยผมบอกเลยว่า มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะครับผม ตอนนี้ผมก็มองว่าคีร่าค่อนข้าง god เลยนะ ใน patch นี้ พุ่มอันตรายเยอะพุ่มตรงนี้ก็อันตรายทุกคนเห็นไหมมันสามารถกระโดดไปเชื่อมได้หลายจุดเลยใครใครเข้ามาเนี่ย คีร่ามันสามารถแบบ กระโดดไปเหยียบได้ได้หมดเลยนะครับ อยู่คนเดียวเหงาไอ้เนี่ยเขาฟิกกว่าทุกคน อ่าแล้วไถเข้าพุ่ม คือถ้าเกิดเขาไถเราไปเข้าคือเราก็ติดสถานะการซีซีครับผม ก็หลุดจากการไถทันทีครับ แล้วคือมันใหญ่อะทุกคน โดนอะไรไปก็วิ่งเข้าพุ่มอะ วิ่งเข้าพุ่มเลยนะวิ่งเข้าหินเข้าขื่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ และอันตีเนี่ยคือแทบจะกดได้ตลอดเวลานะครับผม สิบวิใช้ทีสิบเฮ้ยไถเข้าขื่ออีกแล้วนะครับเฮ้ย โอเค ผมยังรอดครับ skill เอาตัวรอดค่อนข้างเยอะครับคีร่า skill สองก็หลบการโจมตีได้นะครับผม ช่วงนี้เดี๋ยวผมก็จะพยายามมาฝึกเล่นป่าแหละ ผมคิดว่าป่า patch นี้ มีอิทธิพลกับเกมค่อนข้างสูงนะครับก็ตั้งแต่ patch ที่แล้วแหละหลบครับผม เก่งแถมเท่อีกคีล่า มีสกงมี skill หลบอะไรนะแหมไอตัวนี้ครบเครื่อง ตีป้อมก็ได้ครับผมชิวๆเลยแต่ขอตีคนก่อน ว่าเกมจะจบละ ก็เล่นกันหมดละทุกคนผมยังไม่ได้เล่นเลยช็อต ช็อตนี้ไฟนี้ อีกคนนึงครับผม นายรีบออกมามอบซะกดเกิดมา เรียบร้อยฮะตรงนี้แล้วตีบ้านครับผม ขอซัดคนหน่อย ขอตีคนหน่อย <laughs> โอเค จี จี ครับผม เกมนี้ก็จบเกมอย่างไวนะครับผมเราไล่คุม map ทุก ทุกเลนอะฝั่งนู้นออกมาไม่ได้เลยนะครับผม Keera นี่มันมาเฟียจริงๆนะ <laughs> แล้วคือทีมเราก็เล่นกันดีครับ ในเกมนี้คือ wave ไม่ตกเลยนะครับผมก็เดินทำเกมง่าย นะครับผม ผมว่า Keera patch นี้นี่คือขึ้น god tier แน่นอนนะครับผมจาก patch ที่แล้วเนี่ยเก่งอยู่แล้วนะครับ patch นี้ผมว่าโกงเลยแหละ เพราะว่าหินมันเยอะคือมันเยอะครับผมมันเหมาะกับการที่จะเล่น Keera มากๆนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันแนวทางการเล่น Keera ใน patch นี้โอ้โห damage สามสิบเปอร์นะครับ เยอะมากเลยนะครับ damage สามสิบเปอร์ที่เล่นป่าเนี่ย โอเคก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Keera ใน patch นี้ครับถ้าใครสนใจก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับฮีโร่ตัวนี้เก่งมากนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆที่ดูคลิปนี้ก็จนจบนะครับและใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยแล้วก็ขอคลิปนี้คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ
Gotta let it go. Living on my own, making me strong.